หลายคนเคยมีข้ออ้างให้กับความปลอดภัย ทีวีมีข้ออ้างมากมายที่คุณจะเปิดขณะขับรถ
เชียร์บอลครับ ติดละครนะคะ ผมต้องติดตามข่าวสารนะครับ ลูกๆผมดูครับ
เปลี่ยนคำพูดที่ไม่ใส่ใจเป็นความใส่ใจเสียตั้งแต่วันนี้ การดูทีวีทำให้สูญเสียสมาธิในการควบคุมรถ และความสนใจต่อเหตุการณ์รอบตัวลดลง แม้ว่าคนขับจะไม่ได้ดูโทรทัศน์ แต่แสงสว่างจากจอภาพเคลื่อนไหว และเสียงที่ได้ยินก็รบกวนสมาธิในการขับรถ จึงเพิ่มความเสี่ยงอันตรายบนท้องถนน อันอาจเกิดอันตรายต่อบุคคลและทรัพย์สินผู้อื่น แม้จะไม่มีกฎหมายที่เขียนไว้ชัดเจนว่าห้ามดูทีวี แต่หากเจ้าหน้าที่ตรวจพบพฤติกรรมดังกล่าว ก็อาจจะมีความผิดตามกฎหมายมาตราอื่นๆได้ อย่ารอให้เกิดอุบัติเหตุแล้วค่อยเกิดสำนึก สำนึกปลอดภัยคุณทำได้ ง่ายแค่นี้เอง ด้วยความห่วงใยจากโครงการ Safe and Care กับ